สวัสดีครับพี่น้อง ม่วน ชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับ วันนี้จะมาแกงผักเรือนนะฮะ ผักเรือน ไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่านะครับ มันจะมีอยู่ตามทุ่งนาค่ะ แล้วเราจะแกงใส่แคบหมู แคบหนัง อะไร แคบควาย <laughs> แคบหมู นี่แคบหมู มาแล้ว มาดู มีเหมือนไหนนะโย บ่าววัน บ่าววันหาเนี่ย เขาจะไปเกี่ยวข้าวนั่นนู่นเนี่ย โอ้ มองไม่เห็นดอก มืด
ชาวบ้านนะ มืดเนี่ย
เอาผางมาห่มพ่อง
มันมีบ่ดีเนี่ยมัน หลายวันนะ
มาอยู่ มีอย่างนั้น เขาได้เก่ามาอยู่
มอเหรอ
ก็ไม่
ก็ไม่ได้เหมือนเยอะ
นี่ครับ ทีนี้เรามนก็จะ เอ้ย ใส่ถั่วเน่าเมื่อยไม่น่าคงผิดเนี่ย
พาผมจริงๆ จะแค่ไหน
ใส่เกลือหวานเนี่ย
หนึ่งที่เขามันล้างเก็บ
มาทางไหนก่อน มาสวัสดีค่ะ ทางไหนก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมูค่ะ จุ๊บป้ามนทีดี เดี๋ยวไปกินข้าวกับป้ามนเนาะ โอเค ไฟก็ไม่ติด เดี๋ยวเข้าพักละ โอ้ เนี่ย ใส่นี่เลยนะครับ รู้ไหม
ปลาดิน ปลาดินเรื่องมันก็ดินเรื่องดินน้ำกว่า มือนะ ไอ้เจ้าคำว่าอะไรคนขายขายเยอะ น้ำตั้งก็ขึ้นนี่ขึ้น
อะไร ให้เขามา สองเล่มเนี่ยแหละ
อ๋อ มีเช่นนั้นเองนั่นเนาะ กาเออน่ะ น้ำพงมันน่ะ
28,000 บางใครดูพวกเหนือชุดก็มา 28,000
แข็งแข็งก็ได้ไหม
อะไรแข็ง ขึ้นก็ไหมแม่ ใส่หม้อ ใส่หม้อ เอาผัก นี่หมาวันเนี่ยฮะ หวัดดียัง
สวัสดีครับ
จะไปเกี่ยวข้าวครับเนี่ย เขาจะให้มากินข้าวก่อนค่อยไปนะครับ เผื่อว่าแฟนคลับบางคนเขาคิดถึง เขากำลังจะมีความสุขกับเขาเนาะ ชัวร์ครับพี่น้อง ที่ไหนมาแล้วก็
มีเบียร์เหล้าเนี่ย เอาว่ามันเก่าน้ำกัดมา มาเตานี่ มีคน
แกงผักเรือนค่ะ
ขอโทษเลย
มา มา มาครับพี่น้อง กินกันครับ ผักเรือน เออ သုပ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၼၼ်ႉလႄႈ ၵႂႃႇၶႃႈပူၼ်ႉမႃးၵေႃႈ ဢိတ်းၼိုင်ႈပဵၼ်ထၢင်ႇဢႃႈ။ กินข้าวเช้าครับ กินกับถั่วเน่า บ่าววันเขาจะกินถั่วเน่ากับอันนี้อย่างเดียว เขาหมอเขากินข้าวมาแล้วนะฮะ
อร่อยครับ
มันก็หอมนั่น มันน้ำพริก เขาต้องแบบว่า จานกินนะ เข้าจานเมืองไทยห้องมาเฮ้ย เอาเข้าอยู่แน่ เนาะ กินพอน่ะ
ၶဝ်လီလီလူတ်ႉလူတ်ႉဢႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတၢင်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။
ၸႂ်ႈၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ လိူမ်ႈလိူမ်ႈ။
လူင်း
ၵူၼ်းထႆးၼေႃႈ တၢင်း
တၢင်းၼႃႈလူင်မႃးၼႆၶႃႈ ၼေႃႈ။
မႃးမူတ်း
ၼႃႈလူင်မႃး ဢၼ်ၶူဝ်ၼႃႈသဵင်ၼႆႉမႃး။
ၼေႃႈ။
อร่อยมากครับ สุดยอดครับ
อร่อย กินน้ำอ่ะ
ႁိူၺ်း ၶဝ်ႈၵၼ်မႃးလႄႈဝႃႈၼႆႉ။
ၵူၼ်းၼၼ်ႉႁဝ်းမႃးမိူဝ်ႈဝႃႈ။ ถั่วเน่า มีไข่มันสาม ไม่พา ไม่มีกับข้าวนะ กินถั่วเน่ากับข้าวสวยอร่อยนะ
ใช่ครับ อร่อย
น้ำหนักครับ ผักเรือนแกง นี่เพิ่งได้กินครั้งแรกแล้วเนี่ย
กินกับน้ำพริกก็ได้นะเนี่ย
ใช่อันสดนะ
เนาะ เออของสวนมัน มันหอม
เขาเสียก็อาบให้เต็มที่
อ่ะ ว้าว
แต่ว่าน้ำขาวๆดำกินแล้วก็
อืม
แต่โทษสับว่าไงอ่ะ มันไปตั้งแห้ง ต้องเอายาเอาไอ้มาส่งไพ่รีวิว
สุดยอดครับอร่อยมากเลยเนี่ย
มันจะไก่อ่ะ
อืม
น่ากว่ามันไป
ไก่ท้องเหรอเนี่ย
น่ากว่าว่า หมอบ้านเขารีบไปปัดจกเข้าครับเนี่ย
ครับ ไปก่อนนะครับ ครับ
มีขวัญใจไปเดินไม่เหนื่อยแล้ว
ว่า
เขามาไงแม่ อีกหมด เปิ่นดัวเปิ่นดูก้นจอมกวนอ่ะนะก็ไม่ในปังนะ ไม่ก็น้องว่าไม่นะ
ด้วย
เจ้าขาดก็เหิมไรนะ
ฮะ
เจ้าขาดก็เหิมไรนะ เอากว่าเอากว่าน้ำน้ำอ่ะ น้องไม่มีผ้าขีด ผลระวังปอกเธอก็มักบังนะ
มักค่ะ น้ำพริกขี้มัน
တၵ်းၶႃႈ ၸၢၼ်ၶႃႈ ၽၵ်း ၽၵ်း ဢဝ်ၽၵ်းၼိုင်ႈ ၽၵ်းၼႆႉ ၼႆႉ ၸေႃႉမီးပုၼ်ႉၼႆႉ ၸေႃႉၶဵဝ်ၼႆႉ။ ဢဝ်ဢႃႈ။ ႁတ်းလႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဢဝ်ပႆလဵဝ်ၶဝ်ႈ။
ၵေႃႈ โอเคครับ พี่น้อง ก็คือพูดได้นะ ก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปแกงผักเรือนใส่แคบบัวนะฮะ สุดยอดครับ สวัสดีครับ โอเค